อ๋อ แบตเตอรี่ก็จะหมดอยู่แล้ว โอ้ ว้าว Good morning เพื่อนๆ มาสูดอากาศ มาอัปเดต วีวีมายืนอยู่เนินหน้าบ้านนะ มามอง เห็นวิวทิวทัศน์สวยงามภูเขารอบๆ บ้านวีวี เห็นไหม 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 เห็นบ้านไหม มาอัปเดตให้ดู มันสดชื่นมากขนาดนี้เหรอ เจ็ด ใกล้จะถึงเจ็ดโมงเช้าแล้ว หกโมง แต่มันมีแดด แต่อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์มันแดดดีค่ะ มันก็เลยดูสิ วีก็เลยมายืนอยู่เนินหน้า มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่า บรรยากาศหน้าบ้านวีวีสวยไหม ดูใช่ อยู่ติดกับชาวสวนเขาตัด เขาตัดไอ้นั่น ตัดเขาเรียกว่าอะไร คอน คอนเขาไปทำขนมปังอ่ะ เขาตัดออกไปหมดแล้วก็มันจะเป็นสีเหลืองๆใช่ไหม ก็เลยเดินมา เนินนี้เป็นเนินพิเศษ สร้างเอาไว้ ดูเขาตัดหญ้าเขาจะไปให้วัวนะนั่นวัวนอนโบอยู่นะ มีวัวนะ หน้าบ้านวีวี เนินนี้ไม่เป็นบาวเวนโฮป เป็นชาวไร่ชาวสวนชาวนู่นฝั่งนู้นเดี๋ยวตอนที่วีวีไปเดินไปออกกำลังกายมันจะมีนู่นนะ นี่ตึกนะ คอนโดมิเนียมนี่ตึก คอนโดมิเนียมหน้าบ้าน หน้าบ้านวีวีนี่นะคะ เช้าๆคนก็ไปทำงานเนาะ คนไปทำงานแต่อากาศมันดี อากาศมันดีก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยไหมสวยไหมหน้าบ้านวีวี มันสดชื่น สดชื่นนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่มีมลพิษสารพิษอะไรนะคะ ได้นะ ที่ภูเขาหลังจากภูเขาที่นี่ที่เลยป่าไปมองเห็นไหม มองเห็นน้ำแหลมนิดๆนะนะ พวกคนจีน พวกนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะ สวิตเซอร์แลนด์ เป็นเมืองที่สวยงามค่ะ สงบสงบ ไม่ขึ้นตรงกับใคร สงบเสงี่ยมเจียมตัว <laughs> สวยมากนะคะ ก็ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พ้อกัน ขอบคุณสวรรค์ที่ให้ชีวิตฉัน ในบัดนี้ โอ้ย ไอ้คนนี้มันขับรถมอไซค์มาเสียงดังเข้า ไอ้เด็กๆ เสียงดังนะเดินกลับบ้านแล้วมาอัปเดตให้ดู นะคะ ถนนบ้านเมืองเขาจะเป็น สะอาดเรียบร้อย เรียบร้อยมาก นะสูดบรรยากาศแล้วก็จะเดินเข้าบ้านแล้ว เอาว่าจะออกกำลังกายเดี๋ยวจะไปวิ่ง เปลี่ยนบรรยากาศค่ะเห็นมองเห็นอากาศดีๆก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดู นะคะ ท่าน ชีวิตอยู่ใครอยู่มันเมืองนอกมะอยู่แบบ เงียบๆสงบ บรรยากาศถ้าเพราะว่าวิวีรอบ้านหลังแรกเพราะว่ามันต้องได้มองเห็นทิวทัศน์รอบ้านหลังนี้ตั้งสองปีนะนี่ คอนโดมิเนียมนี่อยู่สองปีต้อง รอเอาตรงนี้เพราะว่าถ้า ถ้าเราไปเอาด้านหลังเราจะมองไม่เห็นวิวแต่ก็มองเห็นอยู่แต่ว่าอยากได้ เห็นไหมแล้วก็วิวิจะคอมเพล็กซ์ก็คือ หน้าบ้านก็จะมีรถบัส รถเมล์มาแล้วค่ะรถเมล์มาแล้ว <laughs> ไปแล้ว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  let's go แล้ว นะคะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดู ว่าสวยงามขนาดไหน ชีวิต ดูเมื่อมองฟ้าอุ้ยเห็นสายการบินด้วย นะคะคุณภาพชีวิตที่ดีๆเราก็ต้อง รักษาทำบุญมาดีวาสานค่ะชอบทำบุญ